สวัสดีนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งที่รักทุกคนนะคะ กลับมาพบกันนะคะในภาคเรียนที่สองนะคะ ยินดีต้อนรับเด็กๆทุกคนกลับมาสู่การเรียนรู้ในวิชาภาษาไทยของเรานะคะ สำหรับหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะคะ เรื่องพัฒนาทักษะการอ่านค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนกันเลยค่ะ สำหรับตัวชี้วัดนะคะในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะคะก็คือการจับใจความสำคัญจากเรื่องที่อ่านนะคะ ระบุเหตุและผลข้อเท็จจริงกับข้อคิดเห็นจากเรื่องที่อ่านนะคะและระบุและอธิบายคำเปรียบเทียบและคำที่มีหลายความหมายในบริบทต่างๆจากการอ่าน การตีความคำยากในเอกสารวิชาการโดยพิจารณาจากบริบท การระบุข้อสังเกตและความสมเหตุสมผลของงานเขียนประเภทชักจูงโน้มน้าวใจค่ะ สำหรับชั่วโมงแรกนี้นะคะ เราจะมาอ่านจับใจความสำคัญกันค่ะลูก เรื่องที่เราจะอ่านนะคะ เรียกว่างานเขียนประเภทโน้มน้าวใจเชิงสร้างสรรค์ค่ะ เป็นอย่างไรเรามาอ่านพร้อมกันนะลูกนะ งานเขียนประเภทโน้มน้าวใจเชิงสร้างสรรค์จะมีลักษณะสำคัญคือ การชักจูงใจให้ผู้อ่านเกิดความคิด หรือความรู้สึกคล้อยตามค่ะ มีลักษณะเป็นเรื่องที่ดีงามนะคะ เป็นประเด็นใหม่ที่น่าสนใจและเกิดประโยชน์ แนวทางการอ่านสรุปสาระสำคัญของเรื่องนะคะ ให้ทราบว่าผู้เขียนต้องการโน้มน้าวใจเกี่ยวกับเรื่องใดนะคะ พิจารณาว่าเรื่องดังกล่าวมีประโยชน์หรือสร้างสรรค์อย่างไร เพื่อให้เกิดความเข้าใจและก็ได้รับคุณค่าจากเรื่องที่อ่านอย่างเต็มที่ค่ะ คราวนี้มาดูงานเขียนเรื่องแรกนะคะ นักเรียนเปิดหนังสือเรียนหลักภาษานะคะ ในหน้าที่ เจ็ดสิบสอง พร้อมกันเลยนะคะเด็กๆ อาหารมื้อไหนสำคัญที่สุด เปรียบประดุจอาหารที่ล้ำค่า เป็นวิเศษทิพยโภชนา หล่อเลี้ยงกายาและดวงใจ อาหารมื้อไหนสำคัญที่สุด หล่อเลี้ยงมนุษย์จนเติบใหญ่ มื้อเช้า มื้อกลางวัน หรือมื้อใด มื้อที่สุขสดใสทุกเวลา จากนั้นเด็กๆเปิดงานเขียนในหน้า เจ็ดสิบสอง นะคะ แล้วอ่านนะคะ อ่านแล้วก็ฝึกจับใจความกันค่ะ เอาละค่ะเด็กๆ หลังจากที่เราอ่านแล้วเรามาดูใจความสำคัญกันนะคะ เด็กๆสามารถสรุปจับใจความสำคัญได้แบบนี้หรือเปล่า เรามาอ่านพร้อมกันเลยลูก อาหารมื้อสำคัญคืออาหารที่สมาชิกในครอบครัวได้รับประทานร่วมกัน เพราะเป็นช่วงเวลาที่มีความสุข ความอบอุ่น ปลอดภัย สร้างความสัมพันธ์อันดีภายในครอบครัวนะคะ นอกจากนี้ยังช่วยเสริมสร้างกำลังใจในการดำเนินชีวิต ดังนั้นจึงอย่าละเลยหรือเห็นว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยที่สามารถปฏิบัติเมื่อใดก็ได้ ควรหาเวลารับประทานอาหารร่วมกัน เพื่อเติมพลังในการดำเนินชีวิตของสมาชิกในครอบครัวให้แก่กันและกันค่ะ นี่ก็เป็นใจความสำคัญจากเรื่องนี้นะคะ ซึ่งมิอยากจะให้นักเรียนทุกคนนะคะนำไปปฏิบัติตามด้วยนะคะ มื้อที่สำคัญคือมื้อที่เราได้มีโอกาสรับประทานอาหารร่วมกัน อย่างมีความสุขและก็ความอบอุ่นในครอบครัวนะคะ โดยเฉพาะในช่วงสถานการณ์การระบาดของโรคโควิดอย่างนี้นะคะ ก็เป็นโอกาสอันดีที่เราจะเสริมสร้างความสุข ความรักความอบอุ่นในครอบครัวนะคะ แล้วก็เป็นความปลอดภัยอย่างยิ่งเลยค่ะเด็กๆ ที่เราไม่ต้องออกไปรับประทานอาหารนอกบ้านนะคะ เสริมกำลังใจให้แก่กันและกันนะคะ คราวนี้พี่ก็มีอีกหนึ่งตัวอย่างงานเขียนนะคะ เรามาอ่านพร้อมกันลูก คุณกำลังมีปัญหาเรื่องความอ้วนอยู่หรือไม่ ความอ้วนเป็นสาเหตุของโรคภัยหลายชนิด เช่น เบาหวาน ความดันสูง ไขมันในเลือดสูง และโรคปวดข้อต่างๆ การออกกำลังกายเป็นวิธีหนึ่งในการเผาผลาญไขมันส่วนเกิน เพื่อลดความเสี่ยงในการเกิดภาวะความอ้วน เพียงเดินเร็ววันละ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีอย่างสม่ำเสมอ หรือจะออกกำลังกายประเภทอื่นๆควบคู่กัน ก็จะช่วยให้คุณมีสุขภาพดีขึ้น แข็งแรง ปราศจากพุง หุ่นหล่อสวยกันทุกคน อันนี้ก็เป็นงานเขียนประเภทที่โน้มน้าวใจเรานะคะ เราลองไปดูฝึกจับใจความสำคัญกันค่ะเด็กๆ ก่อนอื่นเราต้องดูก่อนว่าข้อความข้างต้นเขากล่าวถึงเรื่องใดใจความสำคัญมาเลยค่ะ นักเรียนคิดว่าเขากล่าวถึงเรื่องใดคะ และข้อที่ หนึ่งจุดสอง ข้อความข้างต้นเขามีเจตนาอย่างไร นั่นเป็นใจความสำคัญนะคะ ตอบได้ไหมเอ่ย เรามาดูซิ อ่า ข้อความนี้เขากล่าวเชิญชวนให้ออกกำลังกายเพื่อแก้ปัญหาอะไรคะลูก โรคอ้วน ใช่ไหมคะ เขามีเจตนาอย่างไรคะ ต้องการเชิญชวนหรือโน้มน้าวให้เรามาออกกำลังกายกันนั่นเองนะคะ อันนี้ก็เรียกว่าใจความสำคัญจากเรื่องนะคะลูก เอาละค่ะ คราวนี้เราจะมาฝึกทักษะการจับใจความกันนะคะ อ่า มีก็จะมีงานเขียนมาให้เด็กๆอ่านนะคะ ซึ่งงานเขียนนี้เดี๋ยวมีจะมีใบงานแยกไว้ให้เด็กๆนะคะ เพื่อความสะดวกในการอ่านนะคะ แล้วก็จับใจความกัน บทความนี้ก็คือเลือกซื้อเลือกใช้เครื่องทำน้ำอุ่นให้ประหยัดและปลอดภัย เข้าสู่ช่วงหน้าหนาวที่ไรการอาบน้ำก็กลายเป็นเรื่องยากของใครหลายคน เพราะสภาพอากาศที่หนาวเย็นจึงทำให้หลายครอบครัวหันมาสนใจกับเครื่องทำน้ำอุ่น ขณะที่คนเมืองก็นิยมการอาบน้ำอุ่นเพิ่มมากขึ้น ทำให้ความต้องการเครื่องทำน้ำอุ่นเพิ่มสูงขึ้นมากกว่าเมื่อก่อน แต่การเลือกซื้อและการติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นให้มีประสิทธิภาพ ประหยัดปลอดภัยถือเป็นสิ่งสำคัญที่ผู้ใช้ต้องคำนึงถึง เรามาดูต่อนะคะ เลือกเครื่องทำน้ำอุ่นให้ถูกใจและประหยัดพลังงาน เครื่องทำน้ำอุ่นถือเป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าที่มีประสิทธิภาพในการทำให้น้ำร้อนขึ้น โดยอาศัยการพาความร้อนจากขดลวดความร้อนนะคะ หรือฮีตเตอร์นั่นเองนะคะ ขณะที่กระแสน้ำไหลผ่านส่วนประกอบหลักของเครื่องทำน้ำอุ่นคือ ตัวถังน้ำทำหน้าที่บรรจุน้ำที่จะทำความร้อน ขดลวดความร้อนทำหน้าที่ทำความร้อนให้แก่น้ำ เมื่อเราเปิดสวิตช์กระแสไฟฟ้าจะไหลผ่านขดลวดความร้อนทำให้น้ำร้อนขึ้น และอุปกรณ์ควบคุมอุณหภูมิทำหน้าที่ตัดกระแสไฟฟ้าเมื่อน้ำมีอุณหภูมิสูงถึงระดับที่ตั้งไว้นะคะ โดยทั่วไปเครื่องทำน้ำอุ่นแบ่งตามลักษณะการใช้งานได้เป็น สอง ประเภท คือเครื่องทำน้ำอุ่นแบบทำน้ำอุ่นได้จุดเดียว และเครื่องทำน้ำอุ่นแบบทำน้ำอุ่นได้หลายจุด ซึ่งทำน้ำอุ่นแบบทำน้ำอุ่นได้หลายจุดจะสิ้นเปลืองพลังงานไฟฟ้านะคะ มากกว่าแบบจุดเดียว การเลือกซื้อเครื่องทำน้ำอุ่นเพื่อใช้งานภายในบ้าน ควรเลือกให้มีขนาดเหมาะสมกับความจำเป็นภายในครอบครัวนะคะ โดยเครื่องทำน้ำอุ่นขนาดครึ่งลิตรเหมาะกับห้องน้ำที่มีคนใช้งานประมาณ หนึ่งถึงสอง คน หากมีจำนวนมากกว่า สี่ คน ควรใช้เครื่องทำน้ำอุ่นที่มีขนาด หนึ่ง ลิตรขึ้นไปนะคะ และเลือกซื้อรุ่นที่มีประสิทธิภาพสูง หากต้องการใช้น้ำอุ่นเพื่ออาบน้ำเท่านั้น ก็ควรเลือกซื้อและติดตั้งชนิดทำน้ำอุ่นได้จุดเดียว และเลือกเครื่องทำน้ำอุ่นที่มีถังน้ำภายในตัวเครื่องและมีฉนวนหุ้ม เพราะสามารถลดการใช้พลังงานได้ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ที่มานี้ก็มาจากวารสารนะคะ Energy Plus ของกระทรวงพลังงาน เป็นไงคะ อ่านแล้วได้ประโยชน์ใช่ไหมคะ เอาละค่ะ ให้เวลากับนักเรียนในการทำแบบฝึกหัดนะคะ ให้นักเรียนอ่านบทความเรื่องเลือกซื้อเลือกใช้เครื่องทำน้ำอุ่นให้ประหยัดและปลอดภัย และให้หนูวิเคราะห์เกี่ยวกับการอ่านจับใจความงานเขียนประเภทโน้มน้าวใจเชิงสร้างสรรค์เนี่ยและตอบคำถามนะคะ มีคำถาม สาม ข้อเท่านั้นนะคะ จากการจับใจความสำคัญ ข้อที่หนึ่ง บทความข้างต้นมีเนื้อหาเกี่ยวกับอะไรนะคะ เรียนก็ ตอบตอบตอบมานะคะ จับประเด็น ข้อที่สอง เนื้อหาข้างต้นที่เราอ่านมีประโยชน์อย่างไร นะคะ และข้อที่สาม เมื่อเรียนอ่านแล้วเกิดความรู้สึกคล้อยตามหรือไม่ อย่างไร คล้อยตามอย่างไรให้ให้เหตุผลด้วยนะคะ เอาละค่ะ สำหรับวันนี้ก็ ขอให้เวลากับนักเรียนในการอ่านทบทวนแล้วก็ทำแบบฝึกหัดนะคะ เรามาสรุปความรู้ร่วมกันนะคะลูก การอ่านจับใจความของงานเขียนประเภทโน้มน้าวใจเชิงสร้างสรรค์นะคะ ผู้อ่านก็จะต้องปฏิบัติตามหลักการอ่านจับใจความลูกเพื่อให้การอ่านนั้นเกิดประสิทธิภาพมากขึ้น นอกจากนี้ผู้อ่านก็จะต้องวิเคราะห์ว่าผู้เขียนต้องการโน้มน้าวใจในเรื่องใดนะคะ และเรื่องดังกล่าวเนี่ยมีประโยชน์หรือสร้างสรรค์อย่างไร เพื่อให้การอ่านมีประสิทธิภาพแล้วก็สามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ มิตรก็ขอชื่นชมนักเรียนทุกคนนะคะ ในความตั้งใจนะคะ แล้วก็มุ่งมั่นในการทำแบบฝึกหัดในชั่วโมงนี้ด้วยค่ะ ขอให้นักเรียนทุกคนมีความสุขและก็มีสุขภาพแข็งแรง ห่างไกลและปลอดภัยจากโรคโควิด สิบเก้า นะคะ ชั่วโมงนี้หมดเวลาแล้วนะคะ กลับมาพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะลูก สำหรับวันนี้มิตรลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ